สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธน Ploy Wachiraupkdee นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนสองคำสั่งค่ะ คือคำสั่ง textcolor แล้วก็คำสั่ง background นะคะ ค่ะ ทั้งสองคำสั่งนี้นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในโปรแกรมภาษา C นะคะ หรือ C++ ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ที่ที่ดิฉันมาสอนนะคะ เพื่อให้ทุกท่านทุกคนใช้ทั้งสองคำสั่งนี้นะคะ ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนค่ะ ค่ะ สิ่งแรกที่เราควรจะรู้นะคะ ก็คือรหัสสีที่ใช้กับคำสั่ง textcolor แล้วก็คำสั่ง textbackground ค่ะ ดังหน้าจอนะคะ ศูนย์ สีดำค่ะ หนึ่ง สีน้ำเงิน สอง สีเขียวเข้ม สาม สีฟ้าอ่อน สี่ สีแดง ห้า สีม่วง หก สีส้ม เจ็ด สีเทาอ่อน แปด สีเทาเข้ม เก้า สีน้ำเงิน สิบ สีเขียวอ่อน สิบเอ็ด สีฟ้าอ่อน สิบสอง สีชมพู สิบสาม สีชมพูอ่อน สิบสี่ สีเหลือง สิบห้า สีขาวค่ะ ค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ คำสั่งแรกค่ะ คำสั่ง textcolor นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพค่ะ อยู่ใน binary standard io dot h ห้อง include conio dot h รูปแบบนะคะก็จะเป็นดังหน้าจอเลยค่ะ ก็จะเป็น textcolor วงเล็บเปิด รหัสสี วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon แล้วบรรทัดต่อมาก็ต้องเป็น cprintf วงเล็บเปิด ฟันหนู แล้วก็ข้อความที่ต้องการแสดง แล้วก็ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon ค่ะ ค่ะ ขอขยายความนะคะ คำสั่ง textcolor นะคะ ก็คือการที่เราจะใส่สีตัวอักษรที่เราพิมพ์ค่ะ เช่นคำว่าอะไรที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ ก็จะเป็นสีขึ้นมาทางตัวอักษรค่ะ ค่ะ นี่คือตัวอย่างหน้าจอโปรแกรมนะคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมได้อย่างถูกต้องแล้วค่ะ ก็จะเป็นอย่างหน้าจอนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการ compiler แล้วก็ linker นะคะ เมื่อถูกต้องและไม่ error นะคะ เราก็จะประมวลผลเรียบร้อย เราก็จะขึ้นดังหน้าจออย่างนี้ค่ะ ก็คือหน้าจอนี้นะคะ เราใส่ให้สีตัวอักษรเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะ ค่ะ คำสั่งต่อไปนะคะ คำสั่ง textbackground นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพค่ะ อยู่ใน binary standard io dot h ห้อง include conio dot h รูปแบบนะคะ ก็จะเป็น textcolor วงเล็บเปิด รหัสสี วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon แล้วก็ cprintf นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิด ฟันหนู แล้วก็ความที่ต้องการแสดงค่ะ แล้วก็ฟันหนู วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon ค่ะ ค่ะ ขยายความนะคะ textbackground นะคะ คือการใส่สีพื้นหลังตัวอักษรที่เราต้องการให้แสดงค่ะ ค่ะ นี่นะคะคือตัวอย่างหน้าจอโปรแกรมเมื่อเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นดังนี้นะคะ ค่ะ และนี่คือหน้าจอที่เราทำการ compiler แล้วก็ linker เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อถูกต้องและไม่เกิดการ error นะคะ เราก็จะแสดงหน้าจอได้อย่างนี้ค่ะ ค่ะ เราไปเริ่มการทดลองเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่าค่ะ แป๊บนึงนะคะ เปิดหน้าจอโปรแกรมก่อน โปรแกรมที่เราใช้คือคำโปรแกรม C plus plus นะคะ หรือเรียกเรียกว่าเรียกกันง่ายๆว่าภาษา C ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเปิดมาแล้วนะคะ เราก็เปิด New อันนี้คือคำสั่งเริ่มต้นนะคะ ประมวลผลแรกมันจะเขียนต้อนรับเราไว้อย่างนี้ แล้วก็ลบออกก่อนหมดเลยค่ะ แล้วเราเริ่มเขียนกันเองดีกว่า ก็คืออย่างแรกนะคะที่เราต้องเขียนก็คือห้อง include ชุดคำสั่งพื้นฐานนะคะ ห้อง include standard io dot h ก่อนนะคะ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมปิดอย่างนี้นะคะ นี่คือห้องแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องคำสั่งที่เราไว้ใช้กับ text background แล้วก็ text color นะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็ยังจะใช้กับ clear screen แล้วก็ getch ดังคลิปก่อนที่ดิฉันสอนไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยเพิ่มเติม สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ con io dot h นะคะ ก็สามเหลี่ยมปิดค่ะ แล้วต่อมาก็จะมาต่อกันที่ void main นะคะ ก็คือ void main ก็คือชุดคำสั่งพื้นฐานนะคะ ในการเขียนโปรแกรม ค่ะ แล้วก็เราจะมาสร้างช่วงฟังก์ชันให้มันนะคะ เพื่อให้เราจะเขียนโปรแกรมในฟังก์ชันค่ะ ก็คือเราจะใส่ปีกาเปิดค่ะ แล้วก็บรรทัดต่อมาก็เริ่มเขียนคำสั่งได้เลยค่ะ เราจะใช้คำสั่ง clear screen นะคะ แล้วก็คำสั่ง getch มาร่วมด้วยค่ะ เพราะว่ารอบก่อนที่เราเรียนไปมันมีประโยชน์ในการเขียนโปรแกรม มันจะช่วยให้เราเขียนง่ายขึ้นค่ะ เขียนได้ประมวลผลไม่ซ้ำ แล้วก็แสดงหน้าจอภาพค้างนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็เซมิโคลอนนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ คำสั่งแรกที่เราจะเขียนนะคะก็คือคำสั่ง text color นะคะ ก็คือใส่สีตัวอักษร ค่ะ text color นะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันจะใส่สีเหลืองค่ะ ก็คือเบอร์ สิบสี่ รหัส C นะคะ วงเล็บเปิด วงเล็บ วงเล็บเปิด รหัส C แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็เซมิโคลอนค่ะ ต่อมานะคะ ดิฉันจะใส่ text background ไปด้วยเลยนะคะ ในการเขียนทดลองเขียนทั้งสองคำสั่งในอันเดียวกันเลยค่ะ text background ค่ะ ส่วน textbackground นะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันจะใส่พื้นหลังนะคะ สีแดงนะคะ ก็คือรหัสก็คือเลข สี่ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ semicolon เหมือนกัน ค่ะ ในการเขียนคำสั่งนี้นะคะ ปกติข้อความที่เราต้องการแสดงนะคะ เราจะใส่คำสั่ง printf แต่เมื่อที่เราจะใส่ทั้งสองคำสั่งก็คือคำสั่ง text color หรือ text background นะคะ คำสั่งในคำสั่งหนึ่งเวลาเราใช้เราต้องใช้คำสั่ง cprintf ค่ะ ก็คือใส่ c ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เขียน printf ธรรมดาเหมือนที่เราเรียนเลยค่ะ คำสั่ง printf เราก็สอนไปแล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ ขอโทษค่ะ มันกระพริบ <laughs> เป็น cprintf นะคะ <coughs> แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ แล้วก็ฟันหนู เราจะเขียนคำว่า text color กับ text background นี่แหละค่ะ เพื่อให้มันปรากฏในหน้าจอที่เราประมวลผลแล้วนะคะ Text background นะคะ แล้วก็ฟันหนูค่ะ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon แล้วก็คำสั่งที่เราเรียนไปครั้งแรกที่แล้วค่ะ ก็คือคำสั่ง getch วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon ค่ะ แล้วก็เมื่อจบคำสั่งแล้วนะคะ ดิฉันก็จะใส่ปีกกาปิดค่ะ แล้วเราก็มาเริ่ม compiler แล้วก็ linker ประมวลผลดูนะคะ compiler นะคะก็คือ Ctrl เอฟ เก้า แล้วก็ linker alternate เอฟ เก้า ค่ะ นี่นะคะ เมื่อดิฉันกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นดังหน้าจอค่ะ ที่เราต้องการให้แสดงก็คือพื้นหลังสีสีแดงก็คือ text text background แล้วก็ตัวหนังสือสีเหลืองก็คือ text color ที่เราเขียนนะคะก็คือ text color แล้วก็ text background ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันขอสรุปนะคะ text color นะคะ คือใส่สีตัวอักษร ส่วน text background คือใส่สีพื้นหลังนะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ แยกสองคำสั่งนี้ให้ออกค่ะ ค่ะ วันนี้ฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ